ป้ายแดงไม่มีให้แน่นอนนะครับแถมเบาะหนังให้ฟรีอีกหนึ่งชุดแอร์ก็ให้เป็นดิจิตอลมาแล้ว ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับเจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับโชว์รูมรถมือสองพร้อมศูนย์บริการนะครับวันนี้ผมขอเอาใจสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆนะครับแล้วก็อยากมีรถคันแรกสักหนึ่งคันนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่อยากที่จะไปนั่งรถสาธารณะเพราะว่ากลัวที่จะติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า ด้วยแต่ที่สำคัญรถคันนี้จะต้องประหยัดน้ำมันด้วยนะครับวันนี้ผมขอแนะนำคันนี้เลยครับ Honda Brio Amaze หนึ่งจุดสอง วี ปี สองพันสิบแปด นะครับพิเศษสุดๆนะครับสำหรับรถคันนี้วิ่งแค่ ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองแล้วก็เราเปลี่ยนภายในเป็นเบาะหนังให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่พอบอกว่าเป็นรถเอโคคาร์ก็เริ่มรู้สึกว่าไม่อยากได้อะ อาจจะรู้สึกอึดอัดบ้างขับไม่สนุกบ้างอะไรก็แล้วแต่ที่เคยฟังมาแต่วันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆติดตามคลิปผมจนจบ แล้วเพื่อนๆจะมีมุมมองที่เปลี่ยนไปกับรถเอโคคาร์เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ Honda Brio Amaze ถือว่าเป็นรถที่โดดเด่นมากนะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งเดียวกันในส่วนของ Eco Car อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ดีไซน์ภายนอกภายในก็ถือว่าโดดเด่น สิ่งอำนวยความสะดวกที่เขาให้มานะครับพวงมาลัยก็ให้เป็น multifunction ไปแล้วนะครับตัวแอร์ก็ให้เป็นระบบดิจิตอลแล้วรวมถึงวิทยุให้มาแบบสองดินต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับความปลอดภัยก็ให้ตัวที่ให้มาคือเข็มขัดนิรภัยแบบ Pretensioner ซึ่งเวลาที่เราเกิดอุบัติเหตุตัวเข็มขัดนิรภัยจะดึง ผู้โดยสารเข้าหาเบาะเพื่อลดแรงปะทะแล้วก็อัตราการบาดเจ็บ รวมถึงเครื่องยนต์ที่เขาออกแบบมาเป็นสี่สูบนะครับเครื่องยนต์สี่สูบเนี่ยเมื่อเทียบกับคู่แข่งส่วนใหญ่จะเป็นสามสูบข้อดีคืออายุการใช้งานจะยาวนานกว่ารวมถึงการสั่นสะเทือนของรถจะน้อยกว่า รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆตามผมไปดูกันดีกว่าครับ สำหรับดีไซน์ภายนอกกันก่อนนะครับสำหรับเจ้าตัว Brio Amaze นะครับก็เริ่มจากโคมไฟก่อนนะครับโคมไฟที่ให้มาก็เป็นแบบ Multi Reflector นะครับหลอดก็เป็นหลอดไส้นะครับตัวไฟใหญ่กับไฟเลี้ยวนะครับก็จะเพิ่มความสปอร์ตขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าจะให้เป็นโครเมียมที่เป็นลักษณะสีดำตรงนี้ด้วยนะครับก็จะตัด ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นโคมไฟที่เป็นดีไซน์ใหม่แล้วนะครับก็สำหรับคันนี้นะครับสภาพโคมไฟก็ยังใสอยู่ไม่แตกลายงานะครับไม่มีราวไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับต่อมาเป็นในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับกระจังด้านหน้าก็ ดีไซน์ใหม่เหมือนกันนะครับก็มีลักษณะโค้งแล้วก็ตัดเหลี่ยมมากขึ้นนะครับก็ดูสปอร์ตนะครับมาเป็นลักษณะโครเมียมนะครับในส่วนของกันชนหน้านะครับกันชนหน้าเนี่ย ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับตัวรังผึ้งตัวนี้นะครับก็เป็นขาวตัดดำนะครับก็ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับล้อที่ให้มาเป็นขอบสีนะครับยางที่ติดรถมาเป็น หนึ่งเจ็ จ็ดห้าหกห้า นะครับซีรีส์นี้นะครับตัวสภาพยางคันนี้นะครับก็สภาพยางดอกยังได้อยู่นะครับแต่ว่าก็อาจใช้อีกประมาณปีหนึ่งนะครับหกเดือนปีหนึ่งก็อาจจะสมควรเปลี่ยนแล้วนะครับในส่วนของล้อแม็กก็เป็นลายมาตรฐานนะครับก็ดู อาจจะดู จืดๆไปหน่อยนะสำหรับผมนะครับในซุ้มล้อก็คันนี้นะครับสภาพดีมากนะครับยังดำ ไม่มีโคลนไม่เลอะไม่เป็นสนิมในส่วนของกระจกข้างนะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มนะครับ หนึ่งจุดสอง วี ตัวนี้จะให้เป็นโคมสีเดียวกับตัวรถตัดดำนะครับแต่ยังไม่มีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นส่วนดีไซน์ด้านข้างทั้งหมดนะครับก็จะมีเส้นสายนะครับตัดอยู่นะครับหนึ่งเส้น ตรงนี้สองเส้นนะครับก็ทำให้รู้สึกว่ารถดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับคันนี้รถนี่สียังบางเดิมอยู่นะครับไม่มีเคาะไม่มีโป๊มานะครับ ถ้าโป๊มาเนี่ยทำสีมาเนี่ยมันจะเป็นเสียงลักษณะ ไม่รู้กล้องได้ยินไหมนะครับมันจะทึบๆแบบนี้ครับ อ่าอย่างนี้คือ รู้สึกเลยว่ารถ เฮ้ยอันนี้มันทำสีมาหรือเปล่านะครับในส่วนของด้านบนนะครับก็คิ้วก็วิ่งยาวไปเลยนะครับก็ยังเป็นตัวเริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นรถไซส์นี้ก็ยังไม่มีโครเมียมตัดยังไม่ดูสปอร์ตอะไรมากมายนะครับแต่ก็ ดูเรียบร้อยดีนะครับไม่รู้สึกว่าบางทีบางรุ่นเนี่ยจะเป็นสีดำๆสีพลาสติกมันจะรู้สึกว่ารถมันถูกนะครับคันนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถก็ทำให้รถรู้สึกว่ารถมันมีราคาเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของความเดิมนะครับประตูหน้านะครับก็น็อตสี่ตัวนะครับ ยังไม่เคยขันนะครับอยู่เดิมแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวกรประตูนะครับนี่ฝั่งนี้นะครับกรประตูก็เดิมนะครับไม่มีรอยขันใดทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของ ตะเข็บข้างประตูนะครับนี่จุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับนี่ครับตะเข็บ ชัดนะครับสูงนะครับแล้วก็เล็บจิกนิดนึงครับเป็นรอยเล็บเห็นไหมครับ อ่าแต่ถ้าเกิดว่ารถที่เคยเกิดอุบัติเหตุมาเขาจะใช้เป็นในส่วนของการปั้นตะเข็บขึ้นมานะครับกดแล้วมันจะแข็งๆนะครับในส่วนของโครงสร้างนะครับอ่าเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับกระดูกงูนะครับ นี่เห็นไหมครับเมสปอตของโรงงานยังอยู่ชัดไม่มีสีแลบเข้ามานะครับไม่มีการโป๊มีอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่แกะตำแหน่งที่สองนะครับประตูหน้าด้านซ้ายนะครับ นี่เดิมเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกตำแหน่งนึงครับซักสับตำแหน่งแรกครับนี่เห็นไหมครับเมสปอตชัดสีไม่มีแลบไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับสำหรับรถยนต์นะครับก็ในส่วนของ เพจนะครับ เพจโรงงานเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับหมุด ยังชัดอยู่นะครับไม่มีการย้ำนะครับ ต่อมาประตูหลังนะครับประตูหลัง ก็ อึ๊บอ่าเปิดมานะครับ ก็ยังบึบบับบึบบับอยู่นะครับ น็อตสี่ตัวนะครับไม่เคยขันนะครับ ชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมดึงโครงสร้างให้ดูนะครับ อันนี้นะครับยังมีฝุ่นนิดหน่อยนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องล้างต้องสะอาดอีกทีนะครับ อ่านี่เมสปอตก็ยังชัดอยู่นะครับ อันนี้เช่นเดียวกันนะครับนี่ เม็ดสปอตนะครับชัดนะครับไม่มีสีแลบมานะครับไม่มีการโป๊ เลยทั้งสิ้นนะครับตำแหน่งหนึ่งครับ นี่เช่นเดียวกันนะครับ ผมแงะให้ดูแล้วกันครับนี่เช่นเดียวกันครับอันนี้อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตจุดหนึ่งสำหรับรถเดิมนะครับอันนี้จะเป็นรอยของตัวคีบนะครับที่หนีบในโรงงานนะครับก็จะมีลักษณะสีไม่เท่ากันตรงนี้นิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตความเดิมของรถยนต์นะครับ ในส่วนของกลอนประตูหลังนะครับก็เดิมนะครับไม่มีรอยขันนะครับ เช่นเดิมครับ sealer ตรงขอบประตูนี่ก็ยังสูงชัดแล้วก็ไม่แข็งนะครับกด เล็บจิกเข้าได้นะครับ โครงสร้างก็บางเดิมนะครับ ในส่วนของล้อหลังนะครับล้อหลังที่ให้มาจะเป็นดรัมเบรกนะครับแล้วก็ล้อแม็กขอบสิบสี่เช่นเดียวกันนะครับสภาพยางก็ ดีกว่าล้อหน้านิดนึงนะครับแต่ว่าก็ใช้ได้ประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับเป็นยางที่ติดรถมาตั้งแต่ออกรถมานะครับก็ใช้ดีอีกพักหนึ่งนะครับก็สมควรเปลี่ยนนะครับ ต่อมาในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายนะครับท้ายนี่ก็เป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับโคมไฟ เปลี่ยนนะครับกันชนหลังเปลี่ยนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับพิเศษเลยนะครับที่เขาให้สปอยเลอร์ให้มาตั้งตัวเริ่มต้นเลยนะครับก็จะรู้สึกถึงความสปอร์ตขึ้นนะครับรู้สึกความสปอร์ตขึ้นนิดนึงนะครับนี่ให้จากโรงงานเลยแล้วก็ฝาท้ายนะครับจะมีตัวโครเมียมตัดหนึ่งตัวนะครับก็ทำให้ดูรถดูหรูหราขึ้นนะครับซึ่งบางรุ่นของรถบางยี่ห้อเนี่ยตัวเริ่มต้นเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีดำบ้างนะครับเป็นพวก ตระกูลโตโยต้าอย่างเช่นนะครับยังไม่เป็นโครเมียมนะครับรถก็จะดูราคาถูกหน่อยนะครับแต่คันนี้ก็จะดูหรูหรากว่านะครับนะ ในส่วนของโคมไฟเริ่มที่โคมไฟนะครับโคมไฟท้ายนะครับก็เป็นดีไซน์ใหม่แล้วนะครับเป็นแบบ multi reflector นะครับเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับในส่วนของกันชนท้ายนะครับก็ ปั้นมามีโค้งมีเว้ามีมุมนิดนึงนี่มีจิกขึ้นมานิดนึง ดูสปอร์ตขึ้นนะครับแล้วก็มีรวงผึ้งสองจุดนะครับ ก็โดยรวมด้านท้ายก็ถือว่า ดูดีขึ้นนะครับดูดูดูทันสมัยขึ้นนะครับในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับคันนี้ก็ ลดนะครับบางคนกลัวว่าจะเล็กแต่ผมว่า อันนี้ถือว่าเก็บสัมภาระได้นะครับเดี๋ยวจะลงไปนอนให้ดูดีไหมครับผมว่าคนนอนได้สบายๆนะครับเก็บกระเป๋าเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับรับรองว่าสองใบนี่เอาอยู่แน่ๆนะครับแต่ถ้าไปเมืองนอกกระเป๋าใบใหญ่ก็อาจจะได้ประมาณหนึ่งใบนะครับแล้วก็ใบเล็กๆอีกหนึ่งใบนะครับอันนี้สบายๆนะครับส่วนคันนี้นะครับในส่วนของโครงสร้างนะครับจากในส่วนของรางน้ำนะครับอันนี้เดิมนะครับนี่เม็ดสปอต ชัดเจนนะครับอันนี้นี่รอยต่อระหว่าง ระหว่างชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะครับชัดเจนสวยงามนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็เช่นเดียวกันนะครับชัดเจนนะครับเม็ด spot สอง สองเม็ดนี้ชัดเจนนะครับถ้ารถโดนมาเม็ดนี้ยังไงไปก่อนแน่นอนนะครับตามโครงสร้างแล้วนะครับหรือโดนด้านข้างเม็ดพวกนี้ก็จะไม่อยู่นะครับอันนี้เดิมชัดเจนแน่นอนนะครับฝาท้ายนะครับไม่มีรอยถอดนะครับนี่น็อตไม่มีล้มนะครับสีเดิมๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตะเข็บฝาท้ายนะครับจิกยังเข้าอยู่นะครับยังนิ่มอยู่นะครับสันชัดเจน ห้องเก็บสัมภาระนะครับสภาพนี่ถือว่า ใหม่มากนะครับเหมือนไม่ได้ใช้งานดูครับขุยไม่มีใครที่เคยเห็นว่ารถที่บรรทุกเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตรงนี้จะเยินมากๆนะครับจะเป็นขุยยางอะไหล่นะครับพื้นท้ายนะครับเห็นสีไหมครับ สีเดิมโรงงานแน่นอนนะครับสีเดิมโรงงานจะเป็นสีที่ไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะครับจะเป็นสีที่แค่เป็นชั้นกันสนิมเท่านั้นนะครับนี่เดิมหมดเลยครับ sealer ตรงแผงตั้งท้ายนี่ชัดเจนนะครับสีเดิมนะครับ sealer นี่คมนะครับสีขาวๆเดิมๆนะครับ ถ้ารถเคยทำมาส่วนใหญ่จะพ่นเข้าไปตรงห้องนี้แล้วนะครับถ้าโดนท้ายมานะครับยางอะไหล่นะครับผมว่ายังไม่เคยดงลงดินเลยนะน่าจะไม่เคยลงดินเลยนะครับของด้านข้างนะครับก็ประตูนะครับฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับแกะกระดูกงูนะครับ เม็ดสปอตชัดเจนนะครับ ฝั่งนี้นะครับนี่ฝั่งนี้ที่ผมบอกจุดสังเกตเมื่อกี้นะครับจะเห็นว่าตำแหน่งเดียวกันนะครับจะมีรอยคีบของตัว cam ที่ยึด body ในโรงงานนะครับเวลาทำสีแล้วมันจะไม่โดนสีนะครับนี่เดิมๆนะครับ ตำแหน่งจุดสังเกตนะครับ โอเค น็อตประตูท้ายสี่ประตูนะครับเดิมนะครับ ตัวกรประตูนะครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเดิมนะครับไม่มีรอยขันนะครับ ต่อมาประตูคนขับนะครับ ประตูคนขับนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับโครงสร้างนะครับ ด้านหน้านะครับนี่ครับตรงประตูนะครับเม็ดสปอตชัดเจนนะครับ ด้านหน้านะครับ เม็ดสปอตชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ตากล้องผมทันไหมครับเม็ดสปอตชัดเจนนะครับ ตากล้องงงนิดนึงครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับนี่ครับสติ๊กเกอร์นะครับโรงงานยังอยู่ครบนะครับไม่มีสีแลบเข้าไปไม่มีรอย ตัดไม่มีรอยแกะแล้วก็ติดเข้าไปใหม่นะครับนี่สีไม่มีแลบไปนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ของตัว Honda Brio ครับที่ให้มานะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ สี่สูบนะครับ Single Overhead Camshaft นะครับตัวนี้นะครับ ไอ วี Tech แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบ แรงม้านะครับอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรอันนี้ก็เป็นข้อเด่นของเขานะครับแล้วก็ข้อเด่นที่ผมบอกคือตัว สี่ สูบนะครับเห็นได้เลยครับว่าเครื่องนิ่งมากนี่ผมสตาร์ทแล้วนะครับคันนี้สภาพเครื่องดีด้วยนะครับแล้วก็เครื่องเดินเรียบมากนิ่งมากแต่รถสามสูบบางครั้งพอใช้งานไปสักพักเราจะรู้สึกว่ารถเวลาที่มันเดินสูบไม่สมบูรณ์เครื่องจะสั่นกว่า แล้วจะสั่นขึ้นพวงมาลัยด้วยแต่คันนี้เห็นได้เลยว่าเครื่องนิ่งจริงๆนะครับตัวนี้นะครับเครื่องนิ่งแล้วก็ทนทานกว่าด้วยนะครับเพราะว่ามันกระจายแรงนะครับสี่สูบนะครับโครงสร้างนะครับตัวนี้ก็เริ่มจากนี่เลยครับนี่นะครับน็อตฝากระโปรงนะครับเดิมนะครับไม่มีรอยขันนะครับบริเวณเบ้าโช้คนะครับสีนะครับเดิมทั้งหมดนะครับนี่ sealer ครับ กดลงด้วยครับชัดๆนะครับนี่เม็ดสปอตชัดเจนนะครับแก้มนะครับด้านข้างนะครับเดิมนะครับไม่มีรอยขันนะครับสียังอยู่น็อตไม่เคยมีรอยขันเลยนะครับนี่เดิมๆสีเดิมโรงงานนะครับสีจะเป็นเหมือนกับพื้นยางอะไหล่นะครับก็จะเป็นสีกันสนิมเท่านั้นเองนะครับนี่เดิมๆนะครับไล่มาทางด้านขวานะครับนี่น็อตไม่ขยับไปเช่นเดียวกันนะครับสีเดิมโรงงานนะครับเบ้าโช้คนะครับทุกอย่างสีใสๆนะครับเม็ดสปอตชัดเจนนี่เม็ด sealer นะครับชัดเจนนะครับจิกเข้านะครับนี่จิกแล้วจะเป็นรอยอย่างนี้นะครับ อ่ารูนะครับกลม นะครับรูกลมสติ๊กเกอร์มอกก็ยังอยู่นะครับชัดเจนนะครับนี่ mark ชัดเจนนะครับ เอ บี เอส นะครับนี่ mark ชัดเจนนะครับตัวนี้มี เอ บี เอส มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับตัวเครื่องนะครับไม่มีรอยน้ำมันเครื่องเยิ้มออกมาเลยนะครับบริเวณฝาสูบเสื้อสูบนะครับนะครับหรือบริเวณที่ต่อกับด้านล่างต่อกับเกียร์พวกนี้ก็ไม่มีเลยนะครับนี่ไม่มีเยิ้มนะครับตัวห้องเครื่องใสๆเลยเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับ สำหรับดีไซน์ด้านในนะครับก็โทนสีก็จะออกเป็นแนวดำนะครับดูสปอร์ตดูดุนะครับเดี๋ยวเราไล่จากพวงมาลัยก่อนนะครับพวงมาลัยเป็นลักษณะสามก้านนะครับมี multifunction ให้นะครับเป็นปุ่มปรับวิทยุนะครับแล้วก็ดูสภาพคันนี้นะครับนี่มีถุงลมนิรภัยให้สองให้ให้หนึ่งคู่นะครับที่คนขับแล้วก็ที่คนนั่งด้านหน้านะครับ ดูสภาพพวงมาลัยคันนี้ครับนี่ ไม่เงานะครับไม่สึกนะครับ นี่ครับสภาพใหม่มากนะครับนี่โลโก้ Honda ครับปกติจะชอบสึกมากนะครับตัวนี้ครับจะเห็นเลยว่าโครเมียมยังชัดอยู่เลยนะครับนี่สีบรอนซ์เงินของตัวของตัวพลาสติกตัวนี้นะครับชัดเจนนะครับนี่ใหม่มากครับในส่วนของม่านวัดนะครับจะเป็นลักษณะสามวงนะครับด้านซ้ายนะครับจะเป็นในส่วนของ รอบนะครับตรงกลางเป็นความเร็วนะครับขวามือก็จะเป็นในส่วนของเกจ์น้ำมันนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้วิ่งแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับวิ่งน้อยมากเลยนะครับกับรถอายุสองปีกว่านะครับนี่ถือว่าวิ่งน้อยจริงๆนะครับภายนงภายในนี่กริบเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับรอบเครื่องนิ่งๆมากเห็นไหมครับอยู่ประมาณเก้าร้อยรอบนะครับนี่ครับรถนิ่งจริงครับเดี๋ยวผมลองเร่งให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ รอบเครื่องนี้ไม่มีสะดุดเลยนะครับ เร่งแล้วปลื้ดขึ้นมาเลยนะครับปกติถ้ารถอยู่ในเครื่องยนต์สภาพไม่ดีเนี่ยรอบมันจะแกว่งอันนี้ขึ้นไปนิ่งๆเลยในส่วนของการดูเกียร์เบื้องต้นนะครับว่าเกียร์อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไหมนะครับวิธีการง่ายๆนะครับเทคนิคนะครับเหยียบเบรกนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเข้าเกียร์มาที่เกียร์ D-Dog นะครับเดินหน้า ดูครับลักษณะมีการกระตุกไหมคันนี้นิ่งๆมากนะครับแล้วก็โยกไปที่ R เลยครับ รถจะมีการกระตุกไหมนะครับถ้าเกียร์ไม่สมบูรณ์นะครับรถจะมีอาการตึงๆตึงๆใครที่เคยกับรถเก่าๆนะครับจะรู้ดีนะครับนี่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับในการดูคลัตช์ของเกียร์ automatic ว่าสมบูรณ์ไหมนะครับซึ่งรถนะครับถ้าคลัตช์หมดเนี่ยปัญหาคือเกียร์จะเริ่ม delay หรือว่าเปลี่ยนเกียร์แล้วไม่ดีแล้วนะครับในวิธีการนะครับให้เราใช้เท้าซ้ายเหยียบเบรกไว้นะครับเข้าเกียร์มาที่เกียร์ D นะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราเหยียบคันเร่งครับ เห็นไหมครับ รถเนี่ยมันจะฝืนนะครับ ดูลักษณะครับ อ่ารถมันจะฝืดๆหน่อยครับ คันเร่งมันจะรอบมันจะไม่ไป แต่ถ้าหากว่าเป็นรถที่คลัตช์ไม่ดีแล้วเนี่ยเวลาเร่งครับ มันจะลื่นอย่างนี้เลยครับอืมอันนี้อันนี้อันนี้ผมไม่ได้ใส่เกียร์ D นะครับ ใส่เกียร์ N ในส่วนของแผงคุมวิทยุนะครับ แล้วก็แอร์นะครับอยู่ตรงกลางนะครับ ดีไซน์ก็จะออกเป็นสีดำเงานะครับ ก็ดูหรูหรานะครับ อันนี้เป็นในส่วนของวิทยุให้มาขนาด สอง ดินเลยนะครับ มีหน้าจอให้ด้วยนะครับ อันนี้สามารถต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ แล้วก็แผงปรับปุ่มต่างๆนะครับ ปรับ track หรือว่าปรับระดับเสียงนะครับ อยู่ตรงกลางรวมถึง multifunction ที่อยู่ด้านข้างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของแอร์นะครับ แอร์ก็ให้เป็นดิจิตอลมาแล้วนะครับ ปรับพัดลมขึ้นลงความแรงได้นะครับ อุณหภูมิปรับด้านขวานะครับ แล้วก็มีการปรับต่างๆ ก็อยู่ตรงบริเวณตรงกลางนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางนะครับ ก็จะมี power outlet มาให้ หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี นะครับ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้ สอง อันนะครับ ในส่วนของเกียร์ก็อยู่เลนกลางนะครับ แล้วก็เบรกมือเป็นแบบ manual นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำเพิ่มอีก หนึ่ง จุดนะครับ บริเวณนี้นะครับ ซึ่งสภาพโดยรวมของคันนี้นะครับ ดูครับ สีดำเงานี่ยังเงาอยู่เลยนะครับ ไม่มีรอยถลงถลอกเลยนะครับ ใหม่มากจริงครับ กลิ่นรถนี่ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะครับ ก็ดีไซน์มาเป็นลักษณะสีดำนะครับ แล้วก็มือเปิดนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ก็ตัดกันดูสวยงามดีนะครับ ที่วางแขนนี่ถือว่าวางได้สบายมากเลยนะครับ แล้วก็ ตัวกระจกนะครับเป็น automatic ลงอย่างเดียวนะครับ นี่ ขึ้นก็ manual นะครับ มีกระจกปรับได้ทั้ง สี่ บานเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ นี่ซ้ายขวานะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ อันนี้โดยรวมนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าในตัวเริ่มนะผ้าหลังคาก็ให้มาเป็นกำมะหยี่นะครับ นี่สภาพรถใหม่มากครับ ผ้าหลังคานี่ไม่เป็นขุย ไม่มีรอยดำใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในส่วนของที่บังแดดนะครับ ก็ให้มา สอง อันนะครับ มีกระจกเปิดได้ด้วยนะครับ คันนี้ก็เปิดสมบูรณ์ดีนะครับ นี่สติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยนะครับ นี่รถคันนี้นี่กริบจริงๆนะครับ ครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ เบาะหลังใครที่กลัวว่าเบาะหลังจะแคบนะครับ อันนี้นะครับ นี่ดู legroom ครับ แต่ว่าผมค่อนข้างเตี้ยนะครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ก็ขายืดสบายๆนะครับ เบาะนี่ผมไม่ได้ปรับนะครับ เมื่อกี้ผมนั่งยังไงก็อย่างนั้นนะครับ แล้วก็เบาะที่เราบอกว่าเป็นเบาะหนังนะครับ นี่เขาเย็บมาสวยไหมครับ นี่มีลายโค้งเว้าด้วย เหมือนรถสปอร์ตเลยนะครับ ส่วนสภาพเบาะนี่ก็ถือว่าใหม่มากนะครับ กิ๊บๆเลยนะครับ เบาะหลังนี่เหมือนแทบไม่ได้นั่งเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ เขามีในส่วนของที่พักแขนให้นะครับ พร้อมแก้วน้ำวางได้ สอง จุดนะครับ ก็โดยรวมด้านหลังนะครับผมถือว่า นั่งได้สบายๆเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะเล็กจนเกินไปนะครับรู้สึกว่าคับแคบรับรองว่านั่งสบายและสภาพด้านหลังก็ถือว่าใหม่มากเลยทีเดียวครับ เป็นไงบ้างทุกคนน่าสนใจใช่ไหมครับหากคนที่สนใจนะครับเรามีให้เลือกมากที่สุดในประเทศเลยครับกว่า ยี่สิบ คันนะครับมีสองสีเลือกนะครับสีเงินลูน่าเมทัลลิกแล้วก็สีขาวนะครับทัฟเฟต้า รถนะครับเราการันตีสภาพทุกคันนะครับหากพบว่าชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อหรือโอนไม่ได้นะครับเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเรามาฟังราคาคันนี้กันต่อดีกว่านะครับคันนี้นะครับออกห้าง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเราขายเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับด้วยสภาพไมเลจแค่ ห้าหมื่น กว่ากิโลรถเหมือนสภาพใหม่มากนะครับ รวมถึงเราแถมเบาะหนังให้ฟรีอีกหนึ่งชุดนะครับป้ายแดงไม่มีให้แน่นอนนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะซื้อด้วยเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับกรณีจัดไฟแนนซ์นะครับสมมุติว่าลูกค้าอยู่เชียงใหม่เรามีเจ้าหน้าที่ไปจัดให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับรวมถึงเราบริการส่งรถถึงหน้าบ้านที่เชียงใหม่ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มงานอายุงานน้อยนะครับกังวลนะครับอายุงานแค่สี่เดือนก็สามารถออกรถได้แล้วนะครับใครที่ทำอาชีพอิสระนะครับก็ยังสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับตามด้านล่างนี้นะครับเรายินดีให้บริการครับผม และพิเศษสุดๆนะครับสำหรับรถที่ออกจากอ๊อกเล็ตธ์ออโต้ทุกคันนะครับเรายังมีการดูแลบริการหลังการขายนะครับเรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์หกเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลให้กับรถเราด้วยนะครับและพิเศษอีกนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราให้ด้วยนะครับกรณีน้ำมันหมดนะครับรถสตาร์ทไม่ติดแบตหมดนะครับสามารถโทรหาคอลเซ็นเตอร์เราได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศนะครับและเรายังให้ ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีอีกหนึ่งครั้งนะครับสุดท้ายนะครับเราให้น้ำมันเต็มถังพร้อมกล้องติดหน้ารถในวันออกรถด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทุกช่องทางของเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปสาระดีๆจากผมและทีมงานนะครับและหากใครอยากจะดูรถตัวจริงนะครับสามารถมาดูได้ที่โชว์รูมอ๊อกเล็ตธ์ออโต้ได้ทุกวันนะครับถ้าใครอยู่ให้กรุงเทพก็สามารถไปดูที่สาขาแพร่กษาได้นะครับและอีกสาขาหนึ่งสำนักงานใหญ่เราอยู่ที่ชลบุรีนะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเราจะมีอะไรให้เพื่อนๆดูนะครับวันนี้ผมเจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ